โอ้ยตอนนี้ก็ตั้มท่านอยู่เด่นเอ้ย
เออ
เราไปลงอีแหละพ่อแห้ง
สวัสดีครับพี่น้องนะครับอันนี้กะ แทนธรรมวงศ์สุขโขเองนะครับมื้อนี้อยู่ที่ บ้านหนองโอนะครับตำบลโนนยางอำเภอหนองสูง จังหวัดมุกดาหารนะครับ เป็น พื้นที่เป็นพื้นถิ่นนะครับของการ ทอผ้า นะครับผ้าขิดหนองสูงนะครับอยู่นี่นะครับ ผมประเทศมาตั้งแต่ ปูแต่ปู่นะครับก็เป็นพื้นถิ่นของพี่น้องชาวผู้ไทยเมืองหนองสูงนะครับ มื้อนี้เฮาก็มา อยู่ในพื้นที่ของเมืองหนองสูงนะครับ ผม มื้อนี้ก็จะมี ถือว่าเป็นแม่ครูนะครับสำหรับการ เฮ็ดผ้านะครับทอผ้าตำผ้านะครับ ก็คือ คุณแม่บุญมีนะครับเดี๋ยวนี้เพิ่นกำลัง ไปยืมใส่กล่องจักหน่อยนะครับ เดี๋ยวนี้เพิ่นก็กำลัง สาธิตนะครับ การทอผ้าการตำผ้านะครับผ้า ขิดนะครับผ้าสไบขิด แบบผู้ไทยเมืองหนองสูงนะครับ ที่มีลวดลายเอกลักษณ์เฉพาะนะครับ ผม เพิ่นก็กำลังสาธิตนะครับ โดยการถูกบังคับนะครับวันนี้ผมบังคับให้เพิ่นแต่งตัวสาธิตให้เบิ่ง
ใส่สูทผู้ไทยเลย
ว่าผู้ไทยเนาะ
จ้าว่าผู้ไทย
ว่าผู้ไทยจ้อยๆเออพะเลพะเลผู้ไทยบ้านหนองโอ
ผลือผเล
เมืองหนองสูง
จ้า
ครับผม อันนี้ก็จะเป็นการ เฮ็ดงานหัตถกรรมนะครับ เป็นงานหัตถกรรมของชาวผู้ไทยที่ว่าเป็นงาน
งานอยู่ด้วยบ้าน
งานอยู่กับบ้านนะครับ เป็นของที่ว่าเป็นผู้เฒ่าเป็นผู้เฒ่าผู้แก่ เลี้ยววิกงานวิกศูนย์วิกไฮแล้วก็มาตั้มแพร่หายนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการ สนับสนุนเป็นการสร้างอาชีพนะครับ ของพ่อแม่พี่น้องที่ มีโอกาส บ่ว่าจะเป็นทั้งไกลทั้งไกลนะครับ มีโอกาส ได้ใส่นะครับ ได้ใส่ผ้าขิดหนองสูงนี่แหละนะครับผ้าสไบผ้าแพรเบียงขิดหนองสูงนี่แหละก็ถือว่าเป็นการส่งเสริมงานหัตถกรรม งานฝีมือของพ่อแม่พี่น้องชาว บ้านหนองโอบ้านโนนยางบ้านคำพอกหลายบ้านเนาะนะครับหลายบ้านเนาะเดี๋ยวนี้เอ็ดนะ
จ้า
กำลังพากันเอ็ดหลาย เพราะว่า แพหนองสูงเดี๋ยวนี้กำลังเป็นที่นิยมนะฮะในพื้นที่จังหวัดมุกดาหารของเฮาเองนะครับบ่ว่าจะเป็นในส่วนกลางส่วนกลางส่วนจังหวัดงานประเพณีต่างๆ มันก็นิยม ห่มแพห่มแพเบ้ง แต่งกายลักษณะของชนเผ่า ซึ่ง เมืองมุกดาหารนะครับเป็นเมืองแปดเผ่านะกลุ่มชาติพันธุ์ที่ ใหญ่อีกชาติพันธุ์หนึ่งก็คือชนเผ่าผู้ไทยนะครับ ชนเผ่าผู้ไทย ผู้ไทยเมือง
ผู้ไทยเมือง
เมืองบกเนาะ
เมืองบก
ผู้ไทยเมืองบก
จ้า
นะครับอพยพมาจากประเทศลาวในปัจจุบันนี่ล่ะ
เมืองว่าง
นะครับผม นี่ก็เป็นห้องนะครับห้องหูเพื่อนเฮ็ดนะครับ อันนี้ก็เฮ็ดอยู่เฮือนนะครับเฮ็ดอยู่เฮือน ไม่ได้ไปทางเริ่มวันนี้นะ
อยู่เด้อจ้า
เฮ็ดอยู่ในเฮือน นะครับ อันนี้แม่บุญมีน้อยทรงนะครับผม
จ้า
เอ็ดอยู่นี่นะครับ ผมก็มาฮู้จักเพิ่นนี่ เป็นปีที่ 4
เป็นได้รายได้เสริมจ้า
เป็นรายได้เสริมของเพิ่น
จ้า
พร้อมนะครับ ก็ถือว่าเอ็ดนา เซาเอ็ดนา เซาเอ็ดสวน แล้วก็มา
จ้า
ต่ำแพหาย
จ้า
นะครับ ถือว่าก็เป็นงานหัตถกรรมที่
จ้า จ้า
เป็นงานฝีมือของชาวบ้าน เป็นชาวผู้ไทยแท้ๆ เอ็ดเองเพื่อพี่น้องเฮาได้ใช้นะครับ ได้ใช้ ได้เอาไปใช้นะครับผม ขอบคุณหลายๆ นะครับ ขอบคุณทุกคนที่
จ้า
ให้การสนับสนุนนะครับ พี่น้องเฮาซื้อผ้าจากเพจไปนะครับผม พี่น้องผู้เพิ่นต่ำเพิ่นก็ได้ขายนะครับ
จ้า
ผมเองก็ได้ขายหั่นล่ะนะครับ แต่ว่าก็ถือว่าเป็นการเผยแพร่นะครับ เผยแพร่งานหัตถกรรมพื้นบ้านนะครับผม จั่งพ้อกันเทื่อหน้านะครับ
จ้า
เอาครับผม มื้อนี้อยู่ที่บ้านหนองโอใหญ่ ตำบลโนนยาง อำเภอหนองสูง จังหวัดมุกดาหารครับ มื้อนี้เฮาอยู่กับคุณแม่บุญมี น้อยทรงนะครับ ถือว่าเป็นแม่ครูของการต่ำผ้านะครับ กินการเก็บลายขิดแบบหนองสูงนะครับ เฮาเอิ้นว่าแพเบี่ยงขิดหนองสูงนะครับ ก็เป็นผ้าสไบ เป็นผ้ามัดแอวนะครับ ถ้าเฮ็ดใหญ่ๆ เพิ่นก็ว่าให้มันเป็นผ้าตุ้มก็ได้นะครับ ชาวบ้านหนองโอนี่แม่นผู้ไทยนะครับ แม่นผู้ไทยเมืองหนองสูง มื้อนี้ก็มาฮอดเฮือนนะครับ นี่ละนะครับ คนเอ็ดแพ คนต่ำแพให้ผมหายนะครับ ก็มารับไปหายนะครับ อยู่ได้แนวเลอก็สั่งเอานะครับ นำแม่บุญมีนะครับ เดี๋ยวนี้บ้านหนองโอกำลังเอ็ดหลายคน กำลังพากันเอ็ดหลายคน อันนี้เป็นการเก็บลายนะครับ วาหนึ่งนี่จักมื้อจั่งแล้ว
วาหนึ่งประมาณ 7 มื้อพู้นแหละ
7 มื้อ
จ้า
7 มื้อ เป็นอย่างต่ำบ่ ถ้าอย่างสูงล่ะ
อย่างสูงละ
อย่างสูงละ 7 มื้อนี่
อย่างต่ำ 5 มื้อ
อย่างต่ำ 5 มื้อ
จ้า
1 วานะฮะ หน้ากว้าง เขาเอิ้นฟืมเท่าเลยนั่นดีนะ
ฟืมเก้า
ฟืมเก้า ประมาณ 34 35 เซนนะครับ ฟืม
เก้า ลายกับพี่เบ้งนี่แหละ ลายของแม่บุญมีนะ
ลายแม่บุญมี ก็จะมีลายนาคคาบแก้ว นาคคาบแก้ว นาคไต้คือ นาคไต้คือแบบหนองสูงเนาะ มีลายพญาเงอะเนาะ อันหนึ่ง พญาเงอะก็ได้อยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นการ
สั่ง
อันต้องสั่งเฮ็ดนะครับ มันก็มีหลายรูปแบบนะครับ เดี๋ยวนี้เพิ่นกำลัง ลูกค้าหลายเดี๋ยวนี้นะ เพิ่นก็สั่งนะครับ แพหนองสูงกำลังเป็นที่ฮู้จักนะครับ แพขิดหนองสูงนะครับ นี่เพิ่นก็เฮ็ดหลายขั้นตอนพอสมควรนะครับ ในการเฮ็ด ทั้งใช้มือใช้เท้านะครับ ต้องให้สัมผัสกันนะครับ สัมพันธ์กันนะครับผม อันนี้เป็นคลิปแรกนะครับ สำหรับการที่ได้ออกมาในพื้นที่ของหนองสูงนะครับ ซึ่งกับผมเองนะครับ แทนธรรม วงศ์สุขโข ก็ได้มีโอกาสมาฮู้จักนะครับ มาฮู้จักกับคุณแม่บุญมีนี่เป็นปีที่ 4 ละนะครับ ตั้งแต่เฮียนมหาลัยสารคามปี 1 นะครับ จนฮอดปีนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นการส่งเสริมงานหัตถกรรมพื้นบ้านของชาวผู้ไทยนะครับ ของชาวผู้ไทยชาวหนองสูงนะครับ ซึ่งเป็นชาวผู้ไทยโบราณ อพยพมาตั้งแต่ฝั่งขวาแม่น้ำโขงพุ้นนะครับ เมืองวีระ เมืองวังอ่างคำพุ้นนะครับ เมืองผะเลอ เมืองบก เมืองวัง เมืองคำอ้อ
เมืองบก เมืองวัง
เมืองนาน้อยอ้อยหนูพุ้นนะครับ ครับผม อันนี้เป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับ ตอนนี้อยู่ที่บ้านหนองโอใหญ่นะครับ สำหรับหม่องนี้นะครับ ก็คือบ้านของคุณป้าทศพรนะครับ นามสกุลผะเลอก็
ธานิวัน
คุณป้าทศพร ธานิวันนะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแม่ครูผู้ชำนาญ ในการต่ำแพนะครับ ผืนนี้เป็นผืน เป็นหูกไหมครับ กำลังโชว์การเก็บลายนะครับ ไหมนะฮะ ไหมทั้งเครือนะครับ ทั้งเครือ ทั้งตัวเก็บนั่นละนะครับ
ทั้งต่ำ
ทั้งต่ำ ทั้งยืน ทั้งพุ่งนะครับ ลายนี้เพิ่นเก็บอยู่ 2 มื้อละนี่นะครับ หากก็ได้มีหันฮอดคืบ
<laughs>
นะครับ มีหันให้เต็มลายอยู่นะครับ ก็ถือว่าเป็นความยากของการทำผ้าขิดหนองสูงนะครับ
ไหมมันยากกว่า
เป็นแนวเริ่มมันคือยากกว่า
ไหมนะ
ครับ
ค่อยเอ็ด มันได้ระวังกว่าผ้า
ระวังกว่า
มันฟุ้ยกันนะ มัน
คราวหนึ่งมันฟุ้ย มันฮาด
มันฮาด มันฟุ้ย ตัวนี้นะ พีชมันไม่ได้แก้ฟืม เอาละแก้มันจะแก้หอมหัวทางนี้
บางจังหวะก็อาจจะมีผิดพลาด
แม่นอยู่
ผิดพลาดบ้าง ถือว่าเป็นธรรมชาตินะครับ ถือว่าเป็นธรรมชาติของการ ทอผ้า นะครับ ทอผ้า ผืนนี้ฟืม 12 นะครับ ผืน 12 เป็นฟืม ขนาดเดียวกันกับตัวผมตุ้ม ลายที่ผมตุ้มเป็นผืนใหญ่ๆ อันนั้นนะครับ อันนี้เพิ่น
แล้วลูกของป้าจะเอาไปเก็บมา
โอเคครับผม
เราถือว่านักโคตรนะบ้านเรา แพร่ที่แรกและรุ่นแรกเราจะไปเก็บอยู่
นี่โหมัน
หมดผืน
โหมันลงมานี่ มันเกี่ยวกัน ตัวนี้สลับทางขึ้นมานี่
แม่นนะ
มันเป็นลายเกี่ยว มันจะเบิ่งเป็นลายอย่างเงี้ย ในแนวนี้นะเนาะ
เนี่ย
หมายถึงว่า
โอ้โห นี่
เออ มันเกี่ยวเดียวเด้อ
ที่ได้อยู่ลายมันละหีสมมติเนี่ย
โอ้ เอ็ดยากเลยนี่เนาะ
เอ็ดยาก เอาไป ขึ้นมานี่ ไม่ได้เห็นผู้ค้าแต่เก้าลายหมดนะบ่เป๊ะ
ลงมานี่ ทางนี้ขึ้นไปนี่ เออ เข้าใจยาก
เนี่ยลายนี่
นาคอะไรนะ
คำว่านาคโคตร
นาค
นาคมาโกดเฮาน่ะ
นาคกวด นาคโกด ผู้ไทยเอิ้นนาคโกด โกดพอเลย
นาคโคตร นาคโคตร นาค แม่นนาคโคตร นาคหายดิ นาคมันคด มันโกด
เออ มันคด มันโกด
มันหด มันเกลียว
เออ ไม่ใช่โกรธ ไม่ใช่โกรธา แต่อย่าหูเด้
นาคโกด นาคคด นาคโคตรนะ นาค
อันนี้ลายดอกสาน
ดอกสาน ตลาดนะเนาะ
ผู้ไทยเอิ้นดอกสา
ดอกสาน ดอกสาน แล้วไปฮ้องเนี่ยว่าดอกสา ดอกสา
เออ มันก็เป็นการผิดพลาดไป ขอ ขอ ตอนอ สาง โง่
หมาโง่
โง่ อดซ่อนโง่นี่ละ เออ เป็นตาเบิ่งอยู่แหม คันเฮ็ดเขาเยอะๆ ก็สิเป็นควายสิ
เขาแต่เก่า ผู้เฒ่าแต่เก่าเขามีนับสองระยะเนาะ เอ็ดได้เลยเอ็ดไปโลด
ได้สองอัน ได้สอง ให้เป็นเขา
ถ้าแม่นเฮานับสองนับระยะ ระยะละ เออ เขามื้อนี้เขามาพัฒนาใหม่ก็เอ็ดนับระยะมันก็เลยเบิ่ง
นาคไต่เครือ เออ เป็นตาเบิ่งสิเนาะ ในหมอนๆ เก่าๆ เขาเอ็ดไว้นั่นเนาะ
อันนี้ก็เขาถามซื้อจะถามมีไว้นั่นละ เขาเบิ่ง เขาอย่าเบิ่งก็มากเบิ่ง อีแล้วมันหา